สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับมื้อนี้บรรยากาศสดๆครับอยู่ไฮ่มันสำปะหลังคือเก่าครับบรรยากาศช่วง อ่าบ่ายๆนะครับพบพ้อกันกับพี่น้องครับเบิดสุขุสุคนนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาอัปเดตครับมันสำปะหลังนะครับพันธุ์ นะครับผมเกษตรศาสตร์ยักษ์ครับอ่าพันธุ์เกษตรศาสตร์ยักษ์ครับพี่น้องครับนี่ครับสังเกตเบิ่งใบครับพี่น้องนะครับใบงามๆครับ หลังจากที่เฮาได้ใส่นะครับโฟร์ทรีไปแล้วนะครับพี่น้อง ใช้โฟร์ทรีไปแล้วนะครับนี่ครับ นี่เอาพี่ให้พี่น้องเบิ่งครับ ใช้โฟร์ทรีไปแล้วนะครับผมเนี่ยนะครับผมหนึ่งครั้งนะฮะใช้โฟร์ทรีไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ อ่านะครับมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะนะครับสำหรับพี่น้องที่ นะครับสนใจสนใจนะครับที่อยากจะนะครับเอาไว้ใส่นี่ครับโฟร์ทรีนะครับผมนี่ นี่ครับพื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ประมาณสิบไร่ครับสิบไร่ สิบไร่นี่สามซองนี่เอาอยู่ครับสามซองนี่เอาอยู่ครับสิบไร่นะครับพื้นที่ตรงนี้ นะครับใส่โฟร์ทรีครับพี่น้องครับ นะครับมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะนะครับเอานะครับบ่บ่หลายใหญ่ห้างครับมาเริ่มเบิ่งกันเลย นะครับ นี่ครับพันธุ์เกษตรศาสตร์ยักษ์ครับพี่น้องนะครับ พี่น้องผู้ลางคนครับที่ปลูกมันพันธุ์นี้อยู่ครับอ่าเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งเนาะนี่ครับ ลักษณะใบครับหลังจากที่ใส่โฟร์ทรีไปแล้วครับเนี่ยครับ ใบใหญ่ๆครับต้นหนาๆครับพี่น้องนี่เบิ่งเบิ่งยอดครับ อยากออกนี่ ม่วงๆในจังหน่อยครับนี่กำลังสัดขึ้นเลยครับนี่ครับเอามาเบิ่งลำต้นครับ ลำต้นใหญ่ครับ นี่ครับขึ้นต้นเดียวพี่น้องขึ้นต้นเดียวพร้อมโอ้งามงาม นี่ครับ นี่ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นะครับมันอายุสองเดือนกว่าๆนะครับจะเข้าสามเดือนนะครับพี่น้องครับมันสองเดือนกว่าๆนี่ครับเบิ่งลำต้นครับนี่งามบ่งามจังไดเบิ่งลำต้น นี่ครับขึ้นมาเลยนี่ครับนี่ นี่ครับแน่นๆเลยครับนี่นะครับ พี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งลำครับมันสีงามบ่งามเบิ่งลำไว้ก่อนครับนี่นะครับ ต้นนี้ขึ้นอยู่ประมาณ สามลำครับนี่ครับ สามลำครับพี่น้อง นะครับ ก็คือประสิทธิภาพของการใส่โฟร์ทรี นะครับก็คือบ่ทันได้ใส่ปุ๋ย สักอย่างนะครับบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยสักอย่างนะครับก็คือใส่แต่โฟร์ทรีนะครับพี่น้องมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับมัน สองเดือนกว่าจะเข้าสามเดือนนะครับมันสองเดือนกว่าจะเข้าสามเดือน นะครับมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับอันนี้คือพันธุ์เกษตรศาสตร์ยักษ์เด้อนะครับพี่น้องครับนี่ นะครับงามๆนะครับงามๆนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับนี่ โอ้ บรรยากาศช่วงแรงๆนะครับ ทักทายพี่น้องสุขุสุคนครับผู้ที่เฮ็ดไฮ่มันสำปะหลังนะครับนี่ สังเกตเบิ่งครับโอ้งามคัก นี่ นะครับ นี่ครับนี่ โอ้ลำนี้ขึ้นไงครับเอกลักษณ์ของเกษตรศาสตร์เนี่ยครับเรื่องลำบ่ต้องห่วงครับ <laughs> นะครับเรื่องลำบ่ต้องห่วงครับขึ้นใหญ่ตลอดนะเกษตรศาสตร์อย่างนี้ไว้ใจได้ นะครับไว้ใจได้นะครับ ไว้ใจได้นะครับในส่วนของลำต้นนะครับในในในส่วนของลำต้นนี้คือขึ้นใหญ่ตลอดนะครับในส่วนของลำต้นนะครับนี่ครับเริ่มแตกหัวแล้วครับสูตรต่อไปคือเป็นสูตรระเบิดหัวครับพี่น้องนี่สังเกตเบิ้งนี่ครับนี่ นะฮะสังเกตเบิ้งนี่คือดินเริ่ม ดินเริ่มไปแล้วนะครับดินเริ่มไปแล้วนะครับ นี่นี่ครับมาเบิ่งฟังนี่ นี่ นี่ครับขึ้นแล้วครับสามต้นครับตัวนี้ขึ้นแล้วสามต้นตัวนี้เอาออกเลยนะครับพี่น้องครับเป็นเป็นแหนงมันนี่ครับนี่หักออกเลย นะครับหักออกเลยนะครับพี่น้องไม่ต้องไปเสียดาย นะครับนี่คือสูตรต่อไปที่จะใส่ก็คือเป็นสูตร ระเบิดหัวนะครับเป็นสูตรระเบิดหัวปะเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งครับทัวให้ พันธุ์เกษตรศาสตร์ยักษ์นี่เป็นพันธุ์ที่ ลำต้นนี่ใหญ่ใหญ่ดีครับพี่น้องใหญ่ นะครับนี่นะครับใหญ่ดีนะครับผมเบิ่งยอดเบิ่งหยังนี่ก็คือบ่ต้องห่วงนะครับในส่วนของลำต้นนะครับจะบ่คือพวกอีเหลืองนะครับ จะบ่คือพวกอีเหลืองนะครับนี่ นี่เอาแห่นี่ก็ในเบิ่งครับ นี่ครับโอ้ เริ่มมีหัวแล้วครับนี่ เริ่มแตกแล้วครับดินดินทรายเด้อนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ดินทรายครับ อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นะครับก็บรรยากาศ สดๆครับอยู่ไฮมันสำปะหลังครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ โฟร์ทีนะใส่ตัวนี้ตัวเดียวครับไม่ต้องใส่ปุ๋ย พี่น้องไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับใส่โฟร์ทีตัวเดียว นะครับไม่ต้องใส่ปุ๋ยนี่ครับ สังเกตเบิ่ง นี่ครับ เบิ่งครับนี่ นี่ นะครับซองเดียวนี่เอาอยู่ครับนะฮะโอ้ยนะครับใบลายปวด นะครับซองเดียวนี่เอาอยู่ครับสูตรต่อไปนะครับพี่น้องที่จะใส่ก็คือเป็น สูตรระเบิดหัวนะครับเป็นสูตรระเบิดหัวก็จะมีอะมิโนแบคนะครับอะมิโนแบคหนึ่งขวดนะครับผสมกับโฟทีนะครับผม สอง สองช้อนนะครับผสมกับโฟทีสองช้อนนะครับก็คือ เป็นสูตรระเบิดหัวเนาะนะครับพี่น้องครับอ่านี่ครับ เป็นอย่างเขาคือต้องเล่งครับเป็นอย่างเขาคือต้องเล่งในการ เป็นอย่างคือต้องเล่งเฮ็ดให้มันสำปะหลังนี่ฝ้าวใหญ่เพิ่นว่าสังเกตเบิ่งครับพื้นข้างล่างนะครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งพื้นข้างล่างนี่มันจะบ่มีหญ้าครับเพราะว่าใบมันครับนี่ใบมันเริ่มปกคลุมนะครับซ้ายขวานี่ ใบเริ่มปกคลุมนะครับข้างล่างนี่ก็เลยบ่มีหญ้านะครับ นะฮะข้างล่างนี่ก็เลยบ่มีหญ้านะครับนี่ครับเบิ่งไปครับ พาพี่น้องย่างเบิ่งทั่วๆให้ครับมื้อนี้ บรรยากาศอยู่ไฮมันสำปะหลังคือเก่าคือเดิมครับพาพี่น้องเขาไฮมันครับ อ่ารายการ G P Channel ครับนี่ครับใช้ฟูทีนะครับพี่น้องครับ อ่าผู้ใดที่อยากได้แบบว่ามันโอ้งามๆนะครับเพิ่นว่า นะครับเฮ็ดจังได๋นะครับมันจังสิงามนะครับใส่ผลิตภัณฑ์ตัวใดใส่ปุ๋ยตัวใดเพิ่นว่า นะครับ นี่ครับ เป็นหยังหญ้าคือบ่มีเพิ่นว่าครับนะครับก็คือ นี่ครับ ใบเริ่มจอดกันแล้วครับนี่ใบเริ่มติดกันแล้ว นะครับมันก็เลยบ่มีหญ้าเนาะนะครับเอาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นะครับบรรยากาศช่วง นะครับบ่ายๆนะครับทักทายพี่น้อง นะครับหลายขู่หลายคนนะครับสู่หม่องสู่บอนที่ให้เกียรติติดตามนะครับผมรับชมนะครับรายการ G P Channel น้ำแน่กันแล้วกันครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่นะครับผมให้เกียรติติดตามนะครับรับชมนะครับผู้ที่อยู่ไกลอยู่ไกลนะครับผู้ที่เฮ็ดไร่เฮ็ดมันที่สร้างสินค้าไปแล้วก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับเบิร์ดสู่ขู่สู่คนนะครับ นะฮะ สู่ขู่สู่คนนะครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสำหรับพี่น้องที่ปลูกมันสำปะหลังแล้วครับนะมันข่อยคือบ่ใหญ่บ่งามเพิ่นว่านะครับผม อยากแนะนำครับพี่น้องถ้าไปใส่ปุ๋ยครับ ถ้าไปใส่ปุ๋ยก็งามอยู่ดอกครับแต่ว่าปุ๋ยราคานี่มันมันมันแพงครับ บ่แม่นว่าปุ๋ยบ่ดีนะครับปุ๋ยดีครับแต่ราคามันแพงครับ กลับมาเปรียบเทียบกับโฟร์ทรีนี่ครับซองหนึ่งหกร้อยสีได้อยู่ยี่สิบไร่ครับยี่สิบไร่เนี่ยนะครับซองน้อยๆนี่ครับ ผสมกับน้ำนะครับได้แปดร้อยลิตรนะครับพี่น้อง ผสมกับน้ำได้แปดร้อยลิตรนะครับนี่ถ้าเป็นสีสามเทือได้อยู่ หกไร่นะครับหกไร่เนาะนะครับ สีสามเทืออยู่หกไร่เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายนะฮะจากบริษัท เอ โฟร์ เอส นะครับพี่น้องที่สนที่สนใจสั่งซื้อได้ครับของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซื้อหลายกับแถมครับพี่น้องครับบ่บ่หลายใหญ่ห่างนะครับจวดพี่น้องนี่ภาพเบิ่งครับ นี่นะครับผมพื้นที่ประมาณสิบไร่ครับวันนี้กับเกษตรศาสตร์ยักษ์มาเบิ่งปีนี้ครับ สีเอาไร่ละสิบห้าตันให้เบิ่งนี่ครับใส่ตัวเดียวนี่พ่อจบนะครับ นะครับกับสูตรระเบิดหัว นะครับพี่น้องสอบถามมาว่าเออสูตรระเบิดหัวนี่ต้องใส่อีหยังเพิ่นว่าอ่านะครับสูตรระเบิดหัวนี่ต้องใส่เป็น ตัวใดนะครับสูตรระเบิดหัวนี่จะเป็นอะมิโนแบคนะครับอะมิโนแบค นะครับเป็นอะมิโนแบคนะครับนะครับอะมิโนแบคนี่คือหยังก็คือเป็นปุ๋ยนะครับเร่งการเจริญเติบโตของหัวมันสำปะหลัง นะครับเป็นของหัวมันสำปะหลังเฮ็ดให้หัวมันสำปะหลังของเฮานี่มีแป้ง นะครับมีแป้งนะครับและก็น้ำหนักดีนะครับเพิ่มผลผลิตให้พี่น้อง นะครับโดยเฉพาะครับคนที่มีพื้นที่น้อยๆครับนะฮะ คนที่มีพื้นที่น้อยๆอย่างเช่นว่ามีดินน้ำหัวให้ไปหน้าดินบ่หลายดินบ่หลายพี่น้องแห้งสมควรที่จะดูแลรักษาดีๆครับเพราะ นะครับดินเฮาน้อยเฮาก็ต้องฟ้าวครับ ฟ้าวบำรุง ฟ้าวเร่งให้มันได้หลายๆนะครับบ่บ่นับจำนวนต้นครับอ่าบ่นับจำนวนต้นอันนี้เฮาคือนับจำนวนหัวครับน้ำหนักอย่างเดียวพี่น้องอย่าไปสนใจว่าต้นน้อยต้นหลายครับเอาน้ำหนักอย่างเดียวนะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับว่า เฮาขายนะครับผมขายมันสำปะหลังเนี่ยนะครับพี่น้องเฮาขายมันสำปะหลังนี่เฮาบ่ได้ เฮาบ่ได้ขายลำนี่พี่น้องเฮาขายหัวมันนะครับขายหัวมันนี่หมายถึงว่า ขายน้ำหนักนะครับ สีหัวน้อยหัวหลายบ่สำคัญครับขอแค่ว่าน้ำหนักดีนะครับก็คือต้องใส่สูตรระเบิดหัวนะครับผมสูตรระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับพี่น้องที่สนที่สนใจก็อย่าลืมครับ หนึ่งซอง หกร้อยบาทนะครับ ฉีดได้ยี่สิบไร่นะครับยี่สิบไร่นะครับผมอ่านะฮะหนึ่งซองนะฮะหกร้อยบาทฉีดได้ยี่สิบไร่นะครับสามซองนะฮะหนึ่งพันห้าร้อยบาทถือลงมาเรื่อยครับอ่าสามซองหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับหนึ่งกล่องครับมีอยู่สิบซองสี่พันห้าครับส่งฟรีทั่วประเทศถ้ารับอยู่หัวขั้นไดเฮือนครับพี่น้องครับถ้ารับอยู่หัวขั้นไดเฮือนเลยนะครับนี่นะครับบรรยากาศสดๆอยู่กลางไฮครับซื้อหนึ่งกล่องพี่น้องสิบซองแถมเสื้อพี่น้องไปใส่นะครับผมกันแดดได้พร้อมนะครับใส่อะไรกันรอรวยนะครับรวยย้อนหยังเหรอวะติรวยย้อนขุดมันครับ <laughs> นะครับอ่ะนะครับขอบคุณพี่น้องหลายหม่องหลายบอลครับผู้ที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับว่าสิเป็นทางภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกครับมื้อนี้อยู่กับรายการ G P Channel อยู่กับบ่าวกอบแก็บนครอุบลนะครับทักทายพี่น้องครับแล้วก็ฝากสินค้าไว้นำแน่นะครับโฟร์ที่ครับพี่น้องครับอยากให้มันสำปะหลังงามใหญ่ยาวหัวดกหัวใหญ่ขายได้มันสำปะหลังราคาดีครับปีนี้ครับขอให้พี่น้องครับใส่ผลิตภัณฑ์โฟร์ที่ครับพี่น้องบ่ซื้อบ่หาบ่ว่าครับอยากให้พี่น้องไปลองเบิ่งครับซองละหกร้อยครับนะครับใส่เขาก็งามใส่มันก็งามครับใส่สีดมันอยู่นี่ครับผมงามฮอดอ้อยพุ่นพี่น้องพุ่นอ้อยก็งามงามฮอดกกยูคาพุ่นครับ <laughs> กกยูคาก็งามครับ <laughs> โอ้ยนะครับเอานะครับฝากไว้นำแน่ก็แล้วกันครับกับรายการ G P Channel ครับเว้าเรื่องเกษตรนะครับพูดถึงเรื่องมันสำปะหลังครับนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับฝากกดติดตามนำแน่ก็แล้วกันครับตอนนี้ครับติดตามทั้งเพจอ่า เฟซบุ๊ก นำแน่ก็แล้วกันครับกับคนติดตาม หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าคนนะฮะขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับและกระทั่งช่อง YouTube ครับ เจ็ดพัน กว่าคนนะครับสิขึ้น แปดพัน แล้วนะฮะขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องเด้อนะครับผู้ที่ให้เกียรติติดตามนะครับแล้วนะครับอ่า เอฟ ซี หลายๆหม่องหลายๆบอลที่ข่อยเบิ่งคลิปเจ้าอยู่เด้อว่าซั่นนะครับผมข่อยซื้อไปแล้วนี่เจ้าต้องนะฮะผมฟ้าวส่งนะครับ <laughs> ข่อยสิเอามาฉีดเพิ่นว่านะครับผมเอานะครับบ่ว่ากันครับพี่น้องครับเอานะครับฝากโปรโมชั่นครับสำหรับโฟที่ครับเป็นสิ่งที่ดีแนะนำพี่น้องครับสู่ขู่สู่คนครับผู้ที่นะครับปลูกให้ปลูกมันผมเชื่อว่าคนที่เบิ่งอยู่นี่ครับผมปลูกมันกันเบิดสู่คนครับเอานะครับสำหรับคลิปนี้บ่บอกหลายใหญ่ห่างครับเอาไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนเอาไว้พบกันในคลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับผม